สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาไม่ไกลนะคะ จากโครงการพระราชดำริแหลมผักเบี้ยค่ะ เดินทางต่อมาอีกนิดค่ะ มาผ่อนคลายกันซะหน่อยนะคะ ที่ไอ ธารา รีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ หลายคนอาจจะถามไถ่นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมาที่นี่ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสปาดอกเกลือ ฟังแค่ชื่อแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะสงสัยกันนะคะ ว่าเอ๊ะดอกเกลือหน้าตาเป็นยังไง แล้วเมื่อนำมาทำเป็นสปาแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ การนวดสปาดอกเกลือที่ไอธาราแห่งนี้มี 2 แบบด้วยกันนะคะ คือการนวดสปาดอกเกลือทั้งตัว หรือแบบที่ 2 คือการทำสปาดอกเกลือแค่มือหรือว่าเท้าค่ะ จริงๆ แล้วการทำสปาดอกเกลือก็คือการนำเอาดอกเกลือหรือว่าคริสตัลของเกลือทะเลบริสุทธิ์ที่มีแร่ธาตุตามธรรมชาติสูงมากนำมาผสมผสานกับครีมสูตรพิเศษให้เป็นเนื้อเดียวกันในรูปแบบของครีม เจล หรือน้ำมันต่างๆ ค่ะ ซึ่งวิธีการนวดก็จะไม่แตกต่างจากสปาทั่วไปนะคะ ผลึกของดอกเกลือจะไม่มีการบาดผิวหนังแต่อย่างใดด้วย แถมยังช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ขาวกระจ่างใส เป็นการขัดผิวให้ขาวเนียนค่ะ เหมาะกับทุกสภาพผิวทำได้เลยนะคะจะว่าไปแล้วสปาดอกเกลือแตกต่างกับสปาเกลือทั่วๆไปนะคะ ซึ่งสปาเกลือเนี่ยเขาจะใช้เกลือสินเธาว์จุดแตกต่างเมื่อนำไปขัดผิว เกลือสินเธาว์จะไม่ละลายค่ะ จะยังคงตัวเป็นเม็ดหยาบ ถ้าเกิดว่าขัดหรือว่าถูแรงๆอาจจะทำให้ผิวหนังของเราเกิดรอยถลอกได้ แล้วก็ยังไม่มีแร่ธาตุผสมเหมือนเกลือทะเลอีกด้วย
จริงๆ เกลือเนี่ยเป็นตัวซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญของชีวิตเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นการทำสปาเกลือเนี่ยนอกจากจะได้เรื่องของการผ่อนคลายแล้วเนี่ยนะคะตัวเกลือเองเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของผิวหนังด้วยนะคะเรื่องของการสมานแผลเรื่องของการที่จะทำให้ผิวหนังเนี่ย มันมีความชุ่มชื้นมากขึ้น
หลังจากที่เราผ่อนคลายสบายตัวกันไปเรียบร้อยแล้ว ท้องเริ่มร้องค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะที่ไอธาราแห่งนี้ยังมีห้องอาหารระเบียงน้ำซึ่งก็เป็นห้องอาหารแบบฟิวชั่น กับอาหารท้องถิ่น โดยพ่อครัวแม่ครัวท้องถิ่น คนแหลมผักเบี้ยแท้ๆไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวค่ะ
ส่วนของห้องอาหารระเบียงน้ำ
ค่ะ
ของเราตกแต่งยังไงครับพี่
ของที่นี่เนี่ยเราคงดีไซน์ของเป็นคน modern contemporary นะคะก็คือเป็นเรื่องของ tropical แล้วก็เป็นแฝงเรื่องของการที่มันเป็นลักษณะทันสมัยหน่อยหนึ่งแต่ว่าเราก็จะเน้นเรื่องของอาหารซึ่งมันจะมีอยู่ในท้องถิ่นของเราเองเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้วัตถุดิบซึ่งมันมีอยู่ที่นี่เองด้วย
เราไปดูเมนูแนะนำกันนะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารพื้นบ้านเพชรบุรีกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ส้มตำปูม้าแหลมผักเบี้ย จานนี้แม่ครัวเขานำมะละกอมาตำแบบหยาบๆนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำส้มตำปรุงพิเศษแบบดั้งเดิม รสชาติไม่จัดมากค่ะ จากนั้นก็นำเอาปูม้าโตๆมาคลุกเคล้าแม่ขอบอกว่าเนื้อปูม้าเนี่ยหวานมากๆค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะเป็นหลนปูม้าไอธาราค่ะ รับรองได้ว่าใครที่ชอบทานน้องปูนะคะ คงจะถูกใจอย่างแน่นอน การทำหลนนี้ต้องบอกว่าถ้ากะทิไม่สดจริงเนี่ยนะคะ อาจจะได้รสชาติที่ไม่อร่อยค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาใช้ของสดรับรองได้ว่าถูกปากสุดๆ เพราะเขาใช้หัวกะทิเนี่ยนำมาคั้นสดเลย เคี่ยวกันแบบดั้งเดิมเลยค่ะ ส่วนเนื้อปูม้านี่ก็เสิร์ฟกันสดๆเลยนะคะ รวมถึงเนื้อผลไม้แล้วก็ผักสมุนไพรท้องถิ่นนานาชนิดค่ะ มาต่อกันด้วยน้ำพริกระเบียงน้ำสูตรท้องถิ่นค่ะ โรยหน้าด้วยเนื้อปูชิ้นโตๆ แล้วก็เสิร์ฟกับผักสมุนไพรท้องถิ่นนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็นิยมทานคู่กับหมูหวานค่ะ เขาบอกว่ามันนุ่มลิ้นแล้วก็เข้ากันเข้ากัน ปิดท้ายกันด้วยผัดไทยไอธารา แหมต้องบอกว่าแตกต่างนะคะ เพราะที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เส้นจันทร์นำมาผัดเป็นผัดไทยเหมือนกับที่อื่นนะคะ แต่ว่าเขาเอาเส้นสปาเกตตี้มาผัดกับซอสมะขาม อินเตอร์แบบไทยๆค่ะ ต้องบอกว่าแตกต่างแต่ลงตัวนะ รสชาติผัดไทยที่ได้ไม่ผิดเพี้ยน อร่อยมากค่ะ แถมยังใส่เนื้อปูม้าสดๆอีกด้วย ยกนิ้วให้เลย
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะท่านซึ่ง อยู่ในบริเวณกรุงเทพหรือว่าใกล้เคียงเนี่ยมาถึงที่นี่ก็ไม่ไกลนักนะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะให้บรรยากาศซึ่งต่างกับเมืองชายทะเลทั่วๆไปที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ที่นี่ก็จะยังคงเป็นธรรมชาติที่สวยงามเหมือนเดิมเหมาะสมกับคนซึ่งมีครอบครัวมีเด็กเล็กๆนะคะ
ส่วนใครนะคะที่อยากจะอิ่มท้องกับอาหารท้องถิ่นสไตล์ฟิวชั่นนะคะ ก็มากันได้เลยค่ะที่ห้องอาหารระเบียงน้ำนะคะ ที่ไอธารารีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ ก็มากันได้เลยนะคะ ที่ตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้คือเจาะทั่วไทยประจำวันนี้นะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ